จ้า นิกกี้รถมือสองสายเบเกอรี่นะคะ วันนี้มีคำตอบให้นะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถสวยๆรถดีๆ ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ วันนี้นะคะ ใช้ อี พี หนึ่งนะคะ อี พี หนึ่ง นะคะ วันนี้ ใช้ญาติกู้ร่วมประวัติดีมีงานทำนะคะ หนึ่งนะคะ คำแนะนำดีๆ วันนี้มีหนึ่งนะคะ จะออกรถได้ยังไง จะออกรถ ใช้แค่เงินดาวแค่ ใช้แค่เงินดาวแค่ ห้าพัน บาทก็ออกรถได้นะคะ คอนเทนต์นี้นะคะ เจ๋งมากๆเลยนะคะ ให้คุณหนึ่งนะคะ ให้คุณหาญาติกู้ร่วมประวัติดีมีงานทำในสายเลือดนะคะ มีงานทำมีรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ หนึ่งนะคะ สองนะคะ ลูกค้า เอกสารลูกค้านะคะ ลูกค้า ลูกค้าต้อง เอกสารลูกค้าต้องพร้อมนะคะ หนึ่ง ต้องใช้อะไรบ้างนะ ใช้อะไรบ้าง ใช้หนึ่ง statement ย้อนหลังหกเดือน ทุกคนมีบัญชีทุกคนเนาะ มีบัญชีทุกคนก็ไปขอที่ธนาคารนะคะ ที่แบงก์ก็ได้นะคะ ขอบัญชีที่เราฝากนั่นแหละ ขอ statement ย้อนหลังหกเดือนมานะคะ หนึ่ง น่าจะเป็นสามแผ่นนะคะ อันนี้คือจะอยู่อีก ต้อง ต้องโทรมาสอบถามอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ หนึ่ง ใช้ ใช้ statement ย้อนหลังหกเดือน สองนะคะ ใช้ ใช้สลิปเงินเดือนนะคะ หรือว่าสลิปคาร์บอน หรือว่าเอกสารใบรับรองเงินเดือนนะคะ สองนะคะ ในนี้นะคะ สามนะคะ อ่า รายได้ที่คุณรับจากหลัง จากรายได้ที่ไม่ ไม่เกี่ยวเนื่องใน ในรายได้หลักๆนะคะ รายได้รองๆที่ลูกค้าขายออนไลน์นู่นนี่นั่นเอาแนบมาได้นะคะ แนบมาช่วยดันได้นะคะ ช่วยดันได้เนาะ อันนี้มาแนบไปเลย แล้วก็รายได้นู่นนี่นั่น รายรับรายจ่ายรายได้สำหรับ สำหรับนะคะ อาชีพ อาชีพที่ทำงานเป็นพนักงานนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับอาชีพพนักงาน พนักงานนะคะ มันมีจุดตรงนี้ที่ต้องเตรียมเอกสารนะคะ ทั้งคนซื้อคนค้ำนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะ ให้ดูตรงนี้ว่าจะเตรียม เตรียมตรงนี้ให้มาให้พร้อมนะคะ ในการออกรถ อันนี้จะเป็นจัดแบงค์นะคะ ไปจัดแบงค์ไทยพาณิชย์นะคะ เพื่อนๆนะ แล้วก็อันอาชีพทั่วไปนะคะ อาชีพทั่วไปนะคะ อันนี้จะพูดถึงอาชีพที่จะออกรถนะคะ ที่จุดดูรถ จุดดูรถหลักสี่ดอนเมืองนะคะ อาชีพทั่วไป นะคะ อาชีพทั่วไป อาชีพทั่วไปก็จะเป็น statement เหมือนกันนะคะย้อนหลังเดือนที่รายได้เราต่อวันนะคะ ที่เราเอาเข้าบัญชีทุกวันทุกวันหรือว่าบัญชีต่อเดือนต่อเดือนนะคะ หรือว่า เอกสารในการรายรับรายจ่ายที่เราเป็นบิลนะคะ แนบมาด้วยนะคะอันนั้นนะ หรือว่าใบกำกับสามจะเป็นใบกำกับภาษีนะคะ เป็นร้านค้าขายนะคะ มันจะมีใบอนุญาตเนาะใบอนุญาตตรงนั้นค้าขาย ใบอนุญาตทำนู่นนี่นั่น เป็นซ่อมรถซ่อมอะไรทั่วไปนะคะ ตัวนี้ให้แนบมาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้แนบมาด้วยนะคะ ให้แนบมาด้วย รายได้ที่เรามาได้จากไหนตรงนี้นั่น รายได้เราเป็นหมื่นเป็นแสน หรือรายได้กี่หมื่นอะไรเท่าไหร่ให้แนบมาด้วยนะคะ ตรงนี้ในการ จะมาเซ็นสัญญาหรือว่า ทำเอกสารยื่นจัดไฟแนนซ์นะคะ อันนี้ให้ให้แนบมาด้วยนะคะ อาชีพทั่วไปนะคะ ส่วนอาชีพราชการก็จะเป็นตามอาชีพราชการนะคะ จะมี ตามที่บอกก็คล้ายๆกันนะคะ รับเหมาก็จะเป็นห้าสิบทวิ พวกนี้นะคะ แล้วก็ ใบ ใบสัญญาว่าจ้างนะคะ ให้แนบมาด้วยนะคะ มันจะมีแต่ละอาชีพแต่ละอาชีพมันจะมีบิล บิลแล้วก็เอกสารยื่นมาให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าหรือเพื่อนๆที่ ยังไม่ทราบจุดตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่ละ วันนี้ไม่สามารถที่จะมากางให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือแนะแนวทางในการ จะมาเซ็นนะคะ เซ็นสัญญา หรือว่าเซ็นเอกสารในการออกรถนะคะ วันนี้ แล้วก็คนส่วนคนค้ำก็เหมือนกันนะคะ ส่วนไม่ใช่คนค้ำ คนกู้ร่วมที่เป็นญาตินะคะ เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นแฟนที่จดทะเบียนกัน หรือมีลูกด้วยกันนะคะ ที่เข้าประวัติดี ให้เอกสารให้เหมือนเหมือนกันนะคะ เอามาเลยนะคะ ว่าคุณทำงานอันนี้ต้องใช้อันนี้ หรือว่าคุณทำงานอันนี้ต้องใช้อันนี้ ใช้อะไรบ้างนะคะ เอกสาร ใช้ตามอาชีพเลยนะคะ มาแนบมารวมกัน สมมุติว่าลูกค้า ที่คนกู้แล้วก็คนกู้ร่วมมาพร้อมกันเสร็จปุ๊บ มาเซ็นสัญญาแล้วก็วางเงินจองนะคะ จองรถคันที่ชอบนะคะ ที่ชอบผลว่าเป็นกระบะนะคะ จัดดูแล้วว่าเช็คเอกสารแล้วลูกค้าผ่าน แล้วก็จัดได้ยอดเต็มก็ รับรถแค่ ห้าพัน บาทเองนะคะ อันนี้นะคะ คือแจ้งแจ้งให้ลูก สามวันนะคะ รู้ผลนะคะ เซ็นปุ๊บ นับแต่วันที่เซ็นเอกสารครบ แล้วก็วางเงินจองนะคะ อันนี้วางเงินจองเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วก็ วันที่สองเราก็จะลงไปดู ดูว่าคุณทำงานอะไร เป็นอย่างนี้จริงไหมที่เซ็นไว้ คุณโกหกหรือเปล่า คุณนู่นนี่นั่นจริงหรือเปล่า คุณจริง แล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็เซ็นอนุมัติว่าคุณจริง ทำงานนั้นจริง ผ่าน เงินเดือนได้ได้จัดยอดได้เต็ม รถคันนี้ยอดเต็ม ก็จัดได้เต็มก็ ฟรีดาวน์ไปรับรถแค่ห้าพันนะคะ สามวันอนุมัติรับรถนะคะ หรือว่าช้า ช้าที่สุดก็เจ็ดวันนะคะ อันนี้ จุดดูรถที่หลักสี่ดอนเมืองนะคะ เพื่อนๆ ให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ที่ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจแต่ละจุดแต่ละจุด จะเขียนระบุไว้จุดดูรถดูรถได้ที่หลักสี่ดอนเมืองนะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ จัดแบงค์ไทยพาณิชย์นะคะ หรือว่าจัดที่ลูกค้ายังไม่เคยจัดแล้ว ยังไม่ยื่นตรงนั้นนะคะ อันนี้คือแนะแนวทางในการเตรียมพร้อมในการออกรถนะคะ ที่จุดดูรถหลักสี่ดอนเมืองนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ สอบถามมาเลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดไม่ใช่ ศูนย์เก้าสอง เก้าแปดห้า แปด สอง แปดเจ็ดนะคะ ศูนย์เก้าสอง เก้าแปดห้า แปดสองแปดเจ็ด โทรมาเบอร์นี้เลยนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจในคลิปนี้ ก็วันนี้ดูคลิปใหม่ หลังจากวันนี้ไปก็ กดดูติดตามนิกกี้รถมือสองสายแบ็คลิสต์ให้คำปรึกษาทุกเมื่อนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ